อย่าทำร้ายกันทางอ้อมด้วยวิธีนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เอารถเวฟร้อยสิบไอนะครับออกไปทำการ test ขับอยู่ดีๆบางที่ทำไมคันเร่งมันค้างนะครับหลังจากที่เราเจอปัญหาเราขับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเรามาเจอปัญหาก็คือเขาเอาท่อยาง ไปสวมตรงนี้นะไปสวมตรงนี้ไว้เพื่อให้ รถมันเดินเบาได้นะครับอย่าหาทำอีกนะแบบนี้เอาชีวิตไปเสี่ยงมากๆเลยนะครับในกรณีที่รถมันเดินเบาไม่ได้เนี่ยมันเกิดมาจากเรื่องของกำลังอัดนะครับเรื่องของระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้ารถมีปัญหาอย่าไปแก้ไขปัญหาด้วยวิธีนี้นะครับซึ่งนะครับรถคันนี้นะครับสวมท่อยางมาจากสำนักไหนก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆนะเจอปัญหามาในลักษณะแบบนี้โอ้ยส่ายหัวเลยนะไม่อยากจะ คิดเลยถ้าหากว่าขับไปถึงทางโค้งทางแยกแล้วยกคันเร่งคันเร่งมันค้างมันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ฝากเตือนไว้นะรถเดินเบาไม่ได้ให้ไปเช็คกำลังอัดให้ไปเช็คเรื่องของปั๊มหัวฉีดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอย่ามาแก้ไขปัญหา ด้วยวิธีการสกปรกแบบนี้มันไม่ดีขอบคุณครับที่เข้ามารับชม